ไม่มีเวลา ไม่ <laughs> มีเวลาแล้วใช่ อะไรนะ ก็ไม่มีเวลาเหมือนกันเหมือนยุโรปนะ
เธอชอบสับขาหลอกใช่ไหม
ฉันไม่ได้สับขาหลอก
มันเยอะจริง
เอ้า ก็ไม่งงเยอะตาม
ไม่ เออจริงปะ ฮะ
King of Home เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ King of Home ก็สบาย <laughs> ดีมาก happy มากเพราะว่ารู้สึกว่า มันได้ เหมือนเติมพลังอ่ะพักผ่อนเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญคือมากกว่าเติมพลังคือได้อยู่กับน้องแมวมากขึ้น
อ่า
โอ้เพราะปกติแล้วเนี่ยเราออกเช้ากลับดึกเลยแล้วก็ไม่มีเวลาแบบว่า
อืม
ไปพูดถ้าพูดเรื่องนี้ยาวเลยนะเรื่องแมวอ่ะ จริง พอหอมปากหอมคอแล้วกันแล้วก็ คือนั่นแหละครับคือปกติแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้แบบ ได้ลูบแมวเท่าไหร่ไม่สังเกตว่าน้องทำอะไรบ้างวันหนึ่งอ่ะ ผลสรุปว่าโมนินคือดื้อที่สุด ทำของแตกทุกวัน ตอนนั้นน่ะเขาเล่นแบบจนเหนื่อยแล้วเพราะว่ามีไปประมาณ3 ทุ่ม
อืม
ใช่แล้วก็ อะไรนะ
อะไรจ๊ะ
ดื้อกว่า
ฉันไม่ดื้อนะ แต่ว่าโมนินน่ารักมากทุกคนแบบว่าเจอเมื่อวานคือแบบเดินตามมิกตลอดเวลาแล้วก็อ้อนแล้วก็แบบแล้วก็แต่เพิ่งรู้ว่าบิ๊กเบนขี้อ้อนมากบิ๊กเบนก็คือแบบเดินมา
ครับ บิ๊ก โมนิน
ไม่หมายความว่าบิ๊กเบนด้วยบิ๊กเบนเดินมาหาตอนเล่นกับโมนิน
โอเค อ๋อ
ใช่แล้วแบบเดินมาตักมาเล่นตลอดเวลาน่ารักมาก
โมนินเนี่ยตอนเอิร์ธอยู่บ้านอ่ะคือแบบทำของแตกทุกวันโคมไฟตุ๊กตาที่แบบเป็นเซรามิกอะไรเงี้ยแล้วก็แจกัน คือเหมือนเขา ตลกเหมือนกันนะคือเอิร์ธอะนอนดูทีวีอยู่ใช่ปะอันนี้ขอเล่านิดนึงขอเล่าวีรกรรม แบบมันอัดอั้นมาก
มันทนไม่ไหวแล้ว
เออเอิร์ธนอนดูทีวีอยู่เอ้ยดูทีวีแบบเปิดเน็ตใช้ไวไฟ เพราะว่าเน็ตหมดเน็ตโดนตัด
แกจะ crazy มากเมื่อวานแล้วแบบทำไมบ้านเงียบจังอะ
ครับก็เหมือนเขาเหมือนมีแจกันอ่ะวางอยู่ข้างๆตัวเอิร์ธอยู่เป็นโต๊ะเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วโมนินเนี่ยเขาก็วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้เตะแจกันให้มันล้มแล้วก็แตกผมก็ตกใจเฮ้ย แล้วก็แบบโอเค เราพยายามจะโกรธแต่มันโกรธไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ปะมันน่ารัก เหมือนแบบเหมือนวิ่งเหมือนวิ่งมาเตะให้มันแตกแล้วก็แบบเหมือนแกล้งเราอ่ะแล้วยังไม่พอวนตัวกลับมาถีบขา ผมก็ทำทำไมนะ
แปลก
แล้วขาเป็นรอยอยู่ตรงนี้เลยอ่ะแล้วผมก็เลยว่า มารอบที่สองเพื่อมาถีบขาแล้วก็ลงไป
ๆอืม
ผมก็จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ก็จับมาหอมอะไรเงี้ยมัน คือมันโกรธไม่ลงอะ moment นั้นน่ะคือมันมีความน่ารักว่าแบบเออแมวเด็กก็เป็นอย่างนี้เนาะเออมันแบบทำอะไรที่แบบไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็โอเคให้อภัยครับ
แมวเด็ก แต่ก็อยากให้มี
ก็งงเหมือนกันว่าถีบครั้งแรกถีบจากการให้แตกถีบครั้งสองถีบขา
ไม่ทำไม
เจ้าของ แล้วก็เจ้าของก็ สงสัยในใจทำทำไมวะ แมวบ้านแกเคยเป็นปะ
ไม่มี เออแต่ว่าแมวบ้านมิกอะจริงๆอะเห็นอย่างนั้นอะแต่มันเรียบร้อยมากนะทุกตัวจะไม่มีการแบบมีแค่
อืม
หนักสุดก็คือ โซฟาอะนิดนึงหรือว่าผ้ามงผ้าม่านอย่างเงี้ยขนาดสมควรดื้อมากๆก็ยัง
โซฟา
ไม่ชนไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม โอ้โหโมนินี่ชนแหลกคือวางแก้วน้ำทุกคนอาจจะเห็นเอิร์ธลงใน IG story ใช่ปะ มากระโดดขึ้นมาบนโต๊ะแล้วก็ปัดแก้วน้ำตกอันนี้ไม่รู้ว่าแมวบ้านอื่นเป็นหรือเปล่าเคยเห็นแต่ในวิดีโอตามแบบตามแมว
เออเออเออ
แบบแมวดังๆเลยที่แบบทำแบบตลกๆอย่างเงี้ย เพิ่งมาเคยเจอกับแมวกับตัวเองที่บ้านตัวเองแต่แบบถ่ายไม่ทันน่ะเสียดายมากเพราะมันเร็วมาก เนี่ยเดี๋ยววันหลังถ้าถ่ายทันเดี๋ยวจะลงให้ดูครับ
เปลี่ยนกันเลี้ยงโอ้ยแกเหนื่อยแล้วนะ สามตัวฉันก็จะไม่ไหวแล้วนะตอนเนี้ย ฮะ จุ๊บจุ๊บโอเค
แต่แมวบ้านนี้ก็คือก็ค่อนข้างเรียบร้อย
จริงๆแล้วเห็นอย่างนั้นแต่มันเรียบร้อยมากๆนะแมวบ้านมิกอะจะเงียบๆมี
บ้างปะ
แล้วก็ไม่ได้ขี้อ้อนเหมือนบ้านพี่เอิร์ธที่แบบว่าเดินโอ้โหเดินมาหาอ้อนมิกมีแค่สมหมายตัวเดียวเองที่แบบอ้อนเนี้ยนอกจากนั้นไม่มี
เป็นแมวโลกส่วนตัวสูงแมวบ้านนี้
เออใช่โลกส่วนตัวสูงมาก
ครับ ก็ ยังไง <laughs> ก็ดีใจทุกคนที่มาวันนี้นะครับผมหวังว่างานหน้าเนี่ยจะมากันอีกมากันเยอะๆเลยนะครับจะได้มาคุยกันแบบนี้นี่แหละแล้วก็มาเจอเอิร์ธมิกไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวงานคู่ก็อยากให้มากันนะครับผม
ใช่ ใช่ คู่ ครับ
เพราะว่าโอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผม
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆก็
นะครับ
30เจอกันครับ 13
30เจอกันนะครับ
23โอเค
23
สองโอเคแต่ว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาหาวันนี้แล้วก็หวังว่าเราจะมาหากันอีกนะเธอ
นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ
ใช่ถ่ายรูปกันนะ
ครับผม
เอางี้เติมลิฟต์เลยจังหวะเนี้ย